กิ้นเขาจะทำท่าอะไรออกมา
พี่เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าครับสี่คนนี้
ทำไมอ่ะดูแบบเป็นแก๊งเดียวกันใช่ไหม
เหมือนมาด้วยกัน เหมือนแบบดูเป็นทีมเดียวกัน
<laughs> ก็แฟนๆของบิวกิ้นก็สนิทสนมกลมเกลียวกันอยู่แล้ว
โอ้ยธรรมดาครับเหมือนคนใช้ Champion ครับก็ธรรมดาแล้ว
ก็เป็นสนิทสนมกลมเกลียวกันอยู่แล้วนะครับต้องบอกเลยว่าพอพูดถึงคำคำหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่ากิ้นก็จะมีท่าทางอะไรในหัวแล้วให้เดี๋ยวพี่จะให้เขาทำออกมาลองมาดูนะอย่างเช่นคำว่า
ใช่ ฮะ
อะไรดีกิ้น
คำว่า
อย่างเช่นคำว่า flow อ่ะสมมุติ
flow
flow กิ้นจะทำท่าอะไรเราก็ต้องลองเดาใจบิวกิ้นว่าพอพูดถึงคำว่า flow เขาจะทำท่าอะไร
คำยากเลย
อะไรก็ได้ไง
โอเค
อ่ะแล้วพี่ก็จะนับ1 2 3แล้วทำท่าพร้อมๆกันนะครับ
โอเค
เหมือนเมื่อกี้เลย
ฮะ
อ่ะคำว่า flow นะครับ1 2 3เฮ้ยก็มีความคล้ายนะ go with the flow แบบนี้ไปตามแบบ
อันนี้พี่ลำแล้วเหรอหรืออะไร
<laughs> อย่าไปแซว
อ๋อ
อย่าไปแซวสิ
ขอโทษขอโทษ
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ตัวอย่างอาจจะไม่ค่อยดีแบบ
ไม่เป็นไร
ผมคิดขึ้นมาค่อนข้างแย่
คำยากคำยากนิดหนึ่งคำยากนิดหนึ่ง
คำยากนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราไปที่คำแรกกันเลยดีกว่านะครับ คำแรกเหมาะกับถุงขยะ Champion มาก
ฮะ
เพราะมันคือคำว่าหอม คำแรกคือคำว่าหอมครับบิวกิ้นจะทำท่าหอมแบบไหนฮะ1 2 3เป็นท่าสูดอากาศขึ้นมาเป็นท่าสูดอากาศขึ้นมานะฮะเอ้ยเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยกันดูนะให้ทีมงานช่วยกันดูนะฮะแต่ต้องบอกว่าเมื่อกี้ก็ประมาณนี้เนาะ
สูดอากาศ ฮะ ประมาณนี้แหละพี่
แล้วไม่มีการกวักกลิ่นเข้ามา
ไม่ต้องเลยเพราะว่า
อันนี้มันเหมือนดมมากกว่า
อันนี้ผมจะบอกพี่เลยนะของที่มันหอมเนี่ยอย่างถุงขยะ Champion เนี่ยผมได้ครั้งแรกแล้วผมดึงฟึดนี่นะกลิ่นตีเข้ามาอย่างนี้เลย
ครับ ฟืด ไม่ต้องกวัก
ไม่ต้องกวัก
อ๋อ
หอมเลย
Champion เขาส่งมาให้พี่เหมือนกัน
เป็นไงบ้างพี่
ส่งกลิ่นตีจริงๆกลิ่นตีจริง
หอมไหม
หอมสิ <laughs> จะเล่นมุกอะไร
เปล่าเปล่าถามเฉย
คือ Champion ใจดีมากบอกว่าจะมาทำอีเวนต์วันนี้แล้วก็เลยอยากจะส่งถุงขยะ
ฮะ ครับ
Champion มาให้ลองใช้ที่คอนโดก่อน
ครับ ฮะ
ก็เลยได้มาใช้ไปแล้วขอบคุณมากๆเลยนะฮะคำว่าหอมเหมาะกับ Champion จริงๆบอกแล้ว คำที่สองครับคือคำว่า ดี
ดี
ดี good คำว่า good good boy มัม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 
มัมมัมคุณ
คำว่า good บิวกิ้นจะทำท่าไหนลองเดาใจดูครับ1 2 3คำว่าดี อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะเหมือน
ดีไงนี่ตัวดีเห็นไหมเนี่ยตัวดี
อ๋อตัวดี เป็น hand sign เป็น hand sign
เป็นตัวดี
เห็นไหมเพราะว่าเดาใจบิวกิ้นมันต้องมีความแบบครีเอทีฟเพราะเขาจะหนีนิดนึง
ไม่โมโห
เขาจะหนีนิดนึง
มันจะได้แบบไม่อยู่ในกรอบเมียนจะหอมปุ๊บดีปุ๊บอย่างนี้มันจะ
ใช่ <laughs> มันจะง่ายเกินไป
คนเดี๋ยวคนหลับไม่เอาเราต้องคิดอะไรแบบใหม่ๆใช่ไหม
หอมปุ๊บดีปุ๊บ ถูกมันต้องเป็นเรื่องของความครีเอทีฟ
ฮะ
นี่แหละ Champion ของเรา our champion บิวกิ้น
เฮ้ย เอาข้อต่อไปเลย
โอเคข้อต่อไปข้อที่3คือคำว่าหัวใจครับ
หัวใจ
คำว่าหัวใจคำว่าหัวใจบิวกิ้นจะทำท่าแบบไหนครับ1 2 3 เฮ้ย ช
ชี้เลย
ี้ไปที่หัวใจเลย ไม่ต้องมีการมาทำมืออะไรแล้ว
ไม่ต้องเลยหัวใจอยู่ตรงนี้เลยครับ
อยู่ข้างซ้าย
ครับ
และข้างขวาล่ะ
ข้างขวาเป็นหัว
หัวนม <laughs> แน่
<laughs> อะไร
เพลินเพลินเพลินไปหน่อย
โอ้ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวคำแบบนี้พี่พูดให้เอง
ได้
นะฮะ ถูกหลายคนนะ ถูกหลายคน
โอ้ยหลายคนหลายคนครับ
ถูกหลายคนนะฮะ ข้อต่อมาครับบิวกิ้น
ครับ
คำว่า ดอกไม้
ดอกไม้
อุ้ยยากนะคำนี้
ยากพี่
ไม่รู้จะทำท่าไหน แต่ลองทำดูครับคำว่าดอกไม้บิวกิ้นจะทำท่าแบบไหน 1 2 3ดอกไม้ เหมือนท่าเต้นในผับมากกว่า
ดอกไม้ต้องบานเนี่ย
ดอกไม้บาน
มันต้องบาน
มัน bloom
ใช่
มัน blooming ใครถูกบ้างเมื่อกี้ <laughs> ใครจะถูกยากขนาดนี้
โอ้โห
ดอกไม้บานดอกไม้บานนะฮะ
ฮะ
คำต่อมาบิวกิ้น
ครับ
คำว่าทิ้ง
ทิ้ง
ทิ้ง คำว่าทิ้ง บิวกิ้นจะทำท่าแบบไหน ต้องเดาใจเขา อาจจะไม่ใช่แค่นี้ อาจจะไม่ใช่แค่นี้ จะเป็นแบบไหน 1 2 3ทิ้ง โอ้โห ใครจะไม่ถูก
เอา มันทิ้งมันต้องได้อรรถรสพี่เวลาเราทิ้งอ่ะ
แล้วเขากระโดดด้วยนะกระโดด
มันต้องแบบ
ทิ้ง
มันดังอ่ะ
ไม่แล้วเวลาที่ทำแบบเนี้ยไม่ลงนะส่วนมากอะเป็นป่ะ
ใช่ เป็นพี่
แบบสมมติพี่มีถังขยะพี่แบบพี่ถือขยะแล้วพี่ไปดังเนี่ย ลงข้างๆแล้วต้อง
ลงข้างกระแทกขอบ
ก้มลงไปเก็บใหม่อยู่ดี
ก้มลงไปเก็บใช่ฮะ
คำว่าทิ้งครับ
ฮะ
แม่ ยากจริงๆคนนี้ ต่อมาคำว่าแข็งแรง
แข็งแรง
strong แข็งแรงนะฮะ ไม่น่าใช่แค่การเบ่งกล้าม ดักพี่ดัก
เอาดักผมฮะ
ดักไว้ก่อน
โอเค
1 2 3 strong แข็งแรงโห โห ลงไปสควอตเลย
โหสควอตเลย
โอ้โห เป็นพี่พี่เลิกเล่นแล้ว ลงจากเวที
ไม่
รอรับแก้วน้ำดีกว่า
ไอ้อันนี้กะว่าจะเบาๆพอดักปุ๊บต้องไปละต้องไป
แต่ดี
เอาได้
แข็งแรงจริง แข็งแรงจริงเพราะว่า
โอ้โหเกือบไม่ทันนะโอ้โห
เห็นแล้วนึกถึงถุงขยะ Champion เพราะว่ามันมีความแข็งแรง
ฮะ ใช่ใช่ใช่ครับ
มันไม่ฉีกขาดง่ายๆ
โอ้โห
มันมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความเหนียว
เหนียวเลยเหนียวเลย
หู หนาอะไรเริ่มตรงไหนนะ
อ้าวนึกว่าให้ทำท่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
สโลแกนไง
อ๋อ หอมหนา
หอม
หนา
หู
แน่น
ดี
หอม ดีเหนียว
ดี หน้า
ดู
strong นะฮะคำต่อมาครับคำว่ากอด คำว่ากอดครับ 1 2 3 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
God
เอาไม่
God
ใช่ That's God bro.
อ๋อ
This is hug bro.
ไม่ใช่เหรอ
God แบบ hug
อ๋อ อ๋อ ผมแบบได้ยินแล้วมันแล้วแต่ใครตีความไง
สมกับที่จบมาจากอังกฤษจริงๆคำว่า God
ได้
กอดแบบนี้ได้ชอบชอบชอบฉีกๆแบบนี้ชอบเลยนะฮะไม่ถูกหรอก
ได้ เออ
บอกแล้วรอรับแก้ว
ไม่มีใครเหมือนเลยเหรอเนี่ย
เมื่อกี้ทำท่ายังไงกันฮะเขาต้องกอดแล้วก็ต้องแค่นี้เนาะอันนี้กอด
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แต่ไม่เป็นไรถือว่าฉีกดีนะฮะข้อต่อมาคำว่าจูบูจูบู
โอ้แย่ละ โอเค อ่า
ไม่ใช่จูบูเดียวนะจูบูจูบู
อ่า
อ่ะมาดูกันว่าบิลกิ้นเขาจะฉีกไปทางไหนนะครับจูบูจูบูหนึ่งสองสาม ใครจะถูกเนี่ย มีถูกไหมทีมงาน ไม่มีฮะ
โอ้ตายแล้วนี่เลือกง่ายๆเลยเนี่ย
ไหนอธิบายดิไอ้ท่านี้
มันแบบ
มันจูบูจูบูยังไง
คือไอ้นี่จูบูจูบูแล้วก็อันนี้มันทั่วไปแต่พอมันแบบจูบูจูบูเนี่ยมันอรรถรสมันแบบ
มาทั่วไป มันต้องมีความแอบเปรี้ยว
มันอรรถรส
เข้าใจ
มันเป็นอธิบายยากเหมือนกันเป็นความรู้สึก
มันแอบเปรี้ยวนิดนึง
นิดนึงนิดนึง
แล้วต้องแบบอาจารย์
อ่า
โอเคนะฮะอ่ะข้อสุดท้ายครับ
หมดยังเนี่ยฮะ
ข้อสุดท้าย
อ๋อ
จะได้จบสักทีเกมนี้นะฮะเกมแห่งความทรมานของผู้เข้าเล่นนะฮะและความสนุกสนานของบิวกินนะฮะ
โอเค โอเค ฮะ
ข้อต่อไปคือคำว่าดุ
ดุ
ดุ
ดุแบบดอ
ดออุดุ
ดู
นะ คำว่าดุบิวกินจะเป็นท่าแบบไหนนะครับหนึ่งสองสาม นั่นมันดู กู
ดู
อุตส่าห์บอกแล้วว่าดออุดู
ดูดู ดูดูไง
ดู ดูดิ
ดู
ดูดิว่าเขาเป็นคนยังไง
อ่า
เอาเป็นว่าหมดแล้วเดี๋ยวทีมงาน
ฮะ ไม่มีใครชนะเลยเหรอ เฮ้ย
ทีมงานทำท่านี้ไม่มีใครชนะเลยครับ แจกแก้ว4คนเลย
อ๋อ
เดี๋ยวให้บิวกิ้นแจกนะฮะนี่ ดูสิ ใครจะทำได้ ดู กอด สมกับเป็นเด็กลอนดอน เดี๋ยวถ่ายรูปรวมหน่อยครับบิวกิ้น ขอบคุณนะครับขอเสียงให้กับทั้ง4ท่านด้วย เดี๋ยวตอนนี้ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่กินจะ